วันนี้จะมารีวิวนะครับ วีโก้ปี สองพันแปด นะครับ ติดระบบเซ็นทรัลล็อกไปแล้วนะครับ พร้อมด้วยชุดกระจกไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น มือหมุนนะครับ แปลงเป็นกระจกไฟฟ้า แล้ววันนี้ใส่ปุ่มพุชสตาร์ทเพิ่มนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทเดิมครับผม หลักการใช้พุชสตาร์ทนะครับ กดแก๊กแรกก็จะเป็น เอ ซี นะครับ พวกวิทยุจะติดขึ้นมานะครับ แก๊กสองนะครับ จะเป็นไฟ on ครับ แก๊กสามจะดับนะครับ แก๊กสามจะดับนะครับ ถ้าสตาร์ทครับต้องเหยียบเบรกนะครับ ขึ้นรถเหยียบเบรกครับ กดสตาร์ท เครื่องก็จะติดขึ้นมานะครับ เวลาดับก็เหยียบเบรกเหมือนเดิมครับ เหยียบเบรกแล้วก็กด ปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ ถ้าจะสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ต้องขึ้นเบรกมือนะครับ เพราะเราสั่งงานจากเบรกมือนะครับ safety ครับ สั่งงานจากรีโมทเดิมนะครับเนี่ยสตาร์ทด้วยรีโมทแต่ใช้รีโมทเดิมนะครับ กดปลดล็อกสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สามครับ รอประมาณสิบวินะครับ มันจะหน่วงครับ พอเราสตาร์ทรถครั้งแรกนะครับ ประมาณห้าวินะครับ รถจะล็อกตัวเองนะครับล็อกไปแล้วนะครับ safety เผื่อเราสตาร์ทรถแล้วมีคนจะขึ้นรถนะครับ กลางแดดครับวันนี้ ดับเครื่อง ก็ปุ่มเดิมนะครับ ปลดล็อกสามครั้งเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สามครั้งเหมือนกันนะครับ ดับเครื่อง โอเคครับผม